สวัสดีครับจักรวาล
Hello, Universe! Welcome to Miss Universe Phuket twenty twenty-five, the final competition! Thank you so much for joining us tonight. It is the night that we will celebrate the beauty, grace, and the spirit of Phuket. We are here, right here, right now, at the Parco Design Hotel Phuket, and saying hi to all of the fans from Thailand and around the world who are watching on YouTube channel of Grand T V. I am Joe Sholowin, and this is my co-host, Sham Sakun. Thank you so much for joining me.
Thank you very much และขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมและขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ในรอบ Final Competition ครับ กับ Miss Universe Phuket สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งเราถ่ายทอดสดนะครับที่ The Parco Design Hotel Phuket ครับ รวมถึงขอทักทายไปยังคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Grand ที วี ครับ แน่นอนครับว่าสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่สำคัญที่เราจะทราบว่าใครนั้นที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตครับ เข้าสู่การประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ได้เลยครับ
Absolutely. Tonight, in just a few hours, we will find out together who will be the one that's got what it takes to bring back the crown, light of the universe, and be crowned at Miss Universe Phuket twenty twenty-five. แต่สำหรับตอนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆทั้ง สิบสาม ท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราจะกลับมาเจอกับพวกเขานะครับ และแน่นอนว่า stage จะต้องลุกเป็นไฟมากขึ้นกว่าเดิม เพราะยังมีอีกหลากหลายอย่างเลยนะครับ
ต้องแล้วครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ครับคุณแชมป์ครับ
ครับผมคุณโจ้ครับเอาละครับและสำหรับในช่วงนี้ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้กับ Miss Universe Phuket สองพันยี่สิบห้า ดังต่อไปนี้ครับ
ครับผมขอขอบพระคุณจังหวัดภูเก็ตครับ เทศบาลนครภูเก็ต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดภูเก็ต ร้านอาหารตู้กับข้าว The Title บางเทา ลายันเบอร์เดรวมไปถึง Novotel ภูเก็ตซิตี้โพเคทรา Parco Design Hotel กันจนัทเจมแอนด์ซิลค์สยามนิรมิต
และนอกจากนี้ครับผมต้องขอขอบคุณครับนภัชชาคลินิก Think Berry อโนชา Property แทนบีชครับดีบุก้าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทจูนลาเทคลาลาเบลซีเล็คฟิตไซมอนคาบาเล่ภูเก็ตสายการบินเวียดเจ็ตแอร์และโลบี
ครับผมคุณแชมป์ต้องบอกนะครับว่าเวที
ครับผม
Miss Universe ภูเก็ตของเรานะครับให้ความสำคัญกับความสามารถและศักยภาพของน้องๆ ทุกรูปแบบกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ร่างกาย สมองแนวคิดวิสัยทัศน์เชื่อว่าทุกคนที่ติดตามกันมานะครับน่าจะเห็นนะครับการผลักดันไปจนถึงธุรกิจของท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตของเราอีกด้วย โดยรอบแรกของรอบ final ในค่ำคืนนี้ เราจะไปพบกับน้องๆทุกคนในความฟิตและ confidence ความมั่นใจในตัวของพวกเธอ ในรอบชุดว่ายน้ำนะครับ Ladies and gentlemen, let's kickstart with this very round of the swimsuit competition.
Let's take a look.